วันนี้ ป้าตาก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู จะไปร่วมงาน บุญ เดือนสาม บุญเดือนสามของชาวภูไทยหรือว่าชาวเกาะกระทิงนะคะ จะมีการทำบุญกัน วันนี้วันรวมค่ะ วันนี้วันรวมแล้วก็เป็นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า สวยไหมคะ ก็พอดูได้นะคะ <laughs> ป้าตาก็ ไม่เคยถ่ายออกคลิปสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็จะมาดูกัน ว่าป้าตาก็พอดูได้นะคะ ป้าตาจะพาท่านผู้ชม ไปดูหรือว่า ไปงานนะคะ ไปทำบุญ ไปร่วมงาน ร่วมงาน เอ่อ เป็นจัดเป็นประเพณีของภูไทย ชาวภูไทย ซึ่ง ย้ายถิ่นมาจากมุกดาหารหรือว่ากาฬสินธุ์เนี่ยค่ะ หรือว่านครพนมเนี่ยค่ะ มารวมกันอยู่ที่หมู่บ้านของเรานะคะ เอ่อ ที่เกาะกระทิงเนี่ยค่ะ แต่ในในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ก็จะมีภูไทยมาเยอะ มาอยู่หลายที่ค่ะ ก็ช่องอิงดาวก็ยังไม่ไม่ทราบว่าจุดไหนบ้างนะคะ แต่รู้ว่ามามาอยู่กันเยอะ วันนี้เราก็จะไปทำบุญกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องอิงดาว แชนแนล ด้วยนะคะป้าตาขอจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันค่ะ